ชาวราศีมังกรนะครับกับคน ที่ต้องระมัดระวังสถานที่ที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ตัวช่วยนะครับมาดูกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมนี้ครับ มีอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อะไรที่มันยากๆอะไรที่มันจะต้องหาวิธีแก้โดยไวนะครับมาดูตัวช่วยครับตัวช่วยแรกของมังกรนะครับก่อนอื่นต้องบอกคนมังกรหน่อยนะครับว่าคนมังกรเป็นช่วงนี้อาจจะสับสนหลายเรื่องแล้วก็มีอะไรในใจเยอะมีความอึดอัดที่ไม่อยากจะบอกหรืออยากจะบอกใครแต่บอกใครไม่ได้หรือว่ามันมีอะไรที่มันอัดอั้นบางเรื่องอยู่นะผมว่า ก็อย่างน้อยก็ถ้ามีเพื่อนคนสนิทหรือว่าอะไรก็ตามหรือเป็นคนที่เราไว้ใจนะครับลองระบายเขาฟังดูนะครับมาดูตัวช่วยครับเผื่อมีอะไรหนึ่งในนั้นนะครับตัวช่วยแรกนะครับเป็น อาจจะง่ายหน่อยนะอืม ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ จะช่วยได้อย่างไรช่วยโดยตรงคงยากบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่มันใหญ่ๆปัญหาที่เป็นเรื่องเงินปัญหาที่เป็นเรื่องงานปัญหาที่อะไรก็ตามนะครับ แล้วคนมังกรเนี่ยถ้าเอาตามหลักนิสัยแล้วก็ฝีมือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้นะครับด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ ขจัดอุปสรรคนะครับด้วยไอเดียด้วยปัญญาหรือว่าด้วยไหวพริบนะครับทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งไอ้ความอึดอัดใจที่บอกแต่แรกนะครับว่าในช่วงนี้ไม่สบายใจหรืออะไรก็ตามที่มันออกมาไม่ได้นะครับมันจะถูกสลาย ให้มันหมดไปได้ด้วยถ้าเรามีลูกก็เล่นกับลูกกอดกับลูกคุยกับลูกนะครับพลังงานลบมันจะออกไปไวมากนะครับบางคนก็เป็นไม่มีลูกเป็นหลานแทนบางคนก็เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเอามาเล่นเอามากอดเอามาอุ้ม ฮะแป๊บเดียวหายละโล่งโปร่งเลยอะไรเงี้ยนะครับคำว่าบริวารนี่บางทีมันหมายถึงเรื่องของสิ่งที่เรา entertain เราได้นะครับบางคนจะเล่นเกมจะดูหนังจะอ่านหนังสือจะนะฟังเพลงอะไรก็ตามดูซีรีส์อะไรแล้วแต่นะครับมันสามารถที่จะใช้ในช่วงนี้เพราะนั้นต้องเอาอะไรข้างในออกมานะครับเพราะนั้นนี่คือตัวช่วยแรกนะครับอาจจะมีหนึ่งในนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ต้องเอาออกให้หมดโดยไวนะครับอย่างน้อยก็ต้องให้มีอะไรที่มันระบายออกไปบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะสะสมหนักกว่านี้มันจะระเบิดเอาได้นะครับตัวช่วยที่สองคือบุพการีนะครับใครที่ยังมีบุพการีอยู่นะครับบางครั้ง ท่านอาจจะไม่ได้มาช่วยเราโดยตรงหรือบางทีเราต้องไปช่วยท่านเองนี่แหละนะฮะ แต่มุมมองบางมุมมองของของบุพการีของเรานะครับมันอาจจะมีช่องทางหรือเป็นแสงสว่างที่มันโอ้โหสว่างเป็นสปอตไลท์ พุ่งตรงไปสู่เป้าหมายว่าต้องเดินยังไงและมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังอะไรบ้างแบบนี้คือมุมมองของท่านไอเดียของท่าน หรือพลังงานบางอย่างของท่านนะครับที่เวลาเราอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาสามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นในความทุกข์วิตกกังวลบางอย่างได้นะครับลองปรึกษาท่านดูนะครับสำหรับคนที่ยังมีบุพการีนะครับ แต่นะถ้าไม่มีบุปการีนะครับเป็นใครนะฮะบางทีก็จะเป็นพี่ป้าน้าอานะครับปู่ย่าตายายอ่าได้หมดนะใครที่เป็นคนที่อยู่ในสายเลือดหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในใกล้เคียงสายเลือดเราก็ได้แต่ว่าเราไว้ใจนะครับเพราะว่าคนเรามันก็มีญาติพี่น้องที่ไว้ใจกันมาไว้ใจหรือกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาที่ไว้ใจนะครับมาช่วยเหลือก็จะมีทางที่จะแก้ปัญหาได้นะครับและคนต่อมาครับคือคนที่เราคาดไม่ถึง บางทีเขามาเองนะ ส่วนใหญ่คนที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย เราไม่ได้ไปเอ่ยปากหรือขอร้องเพราะเราไม่คิดว่าจะช่วยเหลือหรือว่าเรานึกไม่ออกว่ามันต้องมีคนผู้นี้มาช่วยเหลืออะไรเราได้นะครับแบบว่าในเมื่อดวงชะตาแบบนี้ถ้าเราเกิดประสบปัญหาอะไรบางอย่างถ้าถึงเวลามันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในเวลาที่เราทุกข์ท้อเครียดเหนื่อยพอดีหรือว่าประสบปัญหาเรื่องบางเรื่องพอดีเราก็จะได้ ใช้บริการนะฮะในการที่จะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้เราให้หน่อยเนาะไม่งั้นมันก็ จะคาราซังไปยาวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวช่วยต่อมานะครับจริงๆมันมีสุดท้ายด้วยนะ ตัวช่วยสุดท้ายคือตัวเราเองนะครับถ้าเราคิดว่าทุกตัวช่วย มันช่วยไม่ได้หรอกนะครับอืมแล้วเราก็ไม่อยากไปเอ่ยปากไม่อยากไปทำอะไรที่ ต้องรบกวนใครนะครับมังกรนี่ไม่ค่อยชอบรบกวนใครนะเวลาจะคุยหรือขอความช่วยเหลือจากใครบางทีโอ้ยยังเครียดหนักเหลือเกินนะกว่าจะช่วย กว่าจะเอ่ยปากได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ว่า ตัวเองสามารถที่จะแก้ปัญหาและตัดสินใจในเรื่องนั้นๆที่เราประสบอยู่นะครับสามารถแก้ได้นะครับไม่ต้องแบบบางคน ไม่ไม่ไว้วางใจตัวเองบางคนไม่เชื่อมั่นตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นในช่วงครึ่งเดือนนี้สักหน่อยว่าไอเดียหรือวิธีการบางอย่างที่คุณคิดอยู่ในการที่แก้ปัญหานั้นสามารถที่จะทำได้นะครับต่อมาคนที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ มีดังนี้ครับคนแรกนะครับเขาเรียกว่าคนมีสีถ้าคุณต้องไปเจอคนมีสีหรือติดต่อคนที่ ทำงานราชการก็ได้นะฮะคนสีอะไรล่ะสีกากีหรือว่าสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สีอะไรก็ได้นะครับก็เรียกว่าคุณอาจจะไปทำอะไรที่มันซิกแซก แล้วถูกจับได้อาจจะไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วถูกตักเตือนอาจจะไปทำแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วโดนเล่นงานนะฮะเพราะว่าคุณอาจจะไปพูดไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ระวังคนมีสีนี่มันเป็นได้หลายรูปแบบเลย บางทีเราไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับแต่ว่าคนรู้จักเราทำหรืออะไรพวกนี้นะฮะแล้วเราก็ต้องไปปะทะหรือว่าต้องไปขอความร่วมมือหรือขอคำถามหรือขอคำตอบหรือว่าขอความคิดเห็นขอความเห็นใจอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าในเมื่อมันชงกันอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยเหลืออะไรเราได้สักเท่าไหร่นักหรือว่าอาจจะสร้างปัญหาอะไรให้บางอย่างให้กับเราได้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าต้องติดต่อ คนนะครับในที่ทำงานราชการหรือว่าคนมีสีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ แล้วคนต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับ คือเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ อาจจะได้คุยกันบ้าง หรือพิมพ์คุยกันบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้เจอกันมานานแบบนี้นะครับหรือว่าบางคนหายไปเลยแล้วอยู่ดีก็โผล่มาพวกนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังอาจจะสร้างปัญหาบางอย่างกับเราให้เราเดือดร้อนให้เราหงุดหงิดให้เราเข้าใจผิดอะไรพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุยกับเพื่อนเก่าๆ ต้องฟังหูไว้หูและอย่าเพิ่งรีบควักเงินหรือควักความรู้สึกความไว้ใจอะไรนะครับ บางทีคนมันเปลี่ยนไปได้เสมอ วันนี้เขาก็เป็นคนหนึ่งพรุ่งนี้เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ไม่เจอกันสามปีห้าปีสิบปี เราอย่าเพิ่งคิดว่านิสัยเขาคือคนเดียวกับที่เราเคยเห็นเมื่อสิบปีที่แล้วไม่ใช่ครับ หลายอย่างมันจะหล่อหลอมให้คนไม่ดีขึ้นก็แย่ลง หรือปานกลางก็ได้นะครับฉะนั้นมันเป็นนิสัยหลายหน้า อย่างน้อยก็อย่าเพิ่งเชื่อใจใครเพราะว่าดวงมันบอกแบบนี้นะครับ ว่าในช่วงนี้มันชงกัน เอาไว้ครึ่งเดือนถัดไปถ้าไม่มี คำที่ว่าต้องระมัดระวังคุณก็โอเคคุยต่อได้นะครับนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับอืมก็เรียกว่าคนที่ อืมคุณต้องไปก็เรียกลูกค้าง่ายๆนะคุณต้องไปติดต่องานไปดีลงานไปจอยงานไป ไปเสนอผลงานมันต้องระมัดระวังลูกค้าหน่อยอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนนะครับถ้าใครทำงานราชการก็คนมาติดต่องานนะครับอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือว่ามีอารมณ์เสียเพราะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ไว้ด้วยนะครับสถานที่ที่ต้องระมัดระวังล่ะ สถานที่แรกนะครับคือห้างสรรพสินค้านะครับในพื้นดวงชะตานะครับในห้างสินค้าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะทำของหายทำ กระเป๋าสตางค์นะครับร่วงหล่นหรือทอนเงินผิดรับเงินถูกอะไรก็มั่วหมดเลยนะหรือว่ามีคนป่วยไม่สบายอยู่มันเป็นอะไรได้หมดนะผมก็พยายามจะนึกถึงสถานที่นะครับในเรื่องต่างๆอ๋อมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นที่ต้องระมัดระวังนะครับห้างสรรพสินค้านะครับถ้าต้องเข้าแล้วก็สถานที่ต่อมานะครับเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นใครที่เป็นครูนะครับก็อย่าตื่นตระหนกไปถ้าเป็นครูอยู่ในโรงเรียนนี้แล้วต้องไปติดต่องานอีกโรงเรียนนึงนะครับเออเนี้ย ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นระวังคือสถานการศึกษานะครับเรียนติวเตอร์นะครับถ้าหนูๆน้องๆฟังอยู่เรียนได้ไหมเรียนได้แต่หรือว่าคนทั่วไปต้องเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้รีบไปรีบกลับรีบไปแล้วก็รีบติดต่อแล้วก็เอาเอกสารทุกอย่างไปให้ครบถ้วนแล้วก็หาที่จอดรถดีๆคือต้องรัดกุมตั้งแต่ เห็น สถานที่นั้นเข้าไปแล้วต้องทำอะไรบ้างจบปุ๊บรีบกลับบ้านออกจากสถานที่ดังกล่าวนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับ อีกที่นึงนะครับที่ต้องระมัดระวังพิเศษนะครับคือปั๊มน้ำมันนะครับถ้าคุณต้องเข้าปั๊มน้ำมันนี่จะเข้าห้องน้ำอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะห้องมันอบอบอับอับนะหลายๆที่นี่มันมีกลิ่นบุหรี่ด้วยนะเคยสังเกตไหมฮะบางแห่งนี่โอ้โหเข้าไปเหม็นมากเลยแปลว่าควันและกลิ่นมันยังอยู่ในนั้นแสดงว่าถ้าใครป่วยไข้ไม่สบายแล้วเข้าห้องน้ำแล้วเราเข้าต่อนี่ไม่รู้จะหนีตรงไหนเลยนะฮะมันมีที่ระบายได้ทันเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องเข้า save ตัวเองหน่อยนะหรือว่าคุณจะทำอะไรในสถานที่ดังกล่าวก็ต้อง save นะครับบางคน จอดรถเติมน้ำมันนะครับกดโทรศัพท์แหลกเลยนะเขาให้ ปิดโทรศัพท์หรือว่าอย่าไปใช้นะครับอันนี้คือมันเป็นอะไรก็ได้ที่มันสร้างปัญหาหรือ การความเสียหายหรือการเจ็บป่วยได้นะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้กับชาวมังกรครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีนะครับสวัสดีครับ